มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊บวิริยะประกาศไม่เผาผีลุงพล เจ็บสุดโดนด่าลับหลัง เป็นอีกหนึ่งข่าวที่ทุกคนให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้สำหรับข่าวมหากาพย์บ้านกกอก ที่มีตัวละครและเรื่องราวมากมาย จนเป็นประเด็นร้อนตลอด อีกหนึ่งคนสำคัญของประเด็นนี้ต้องมีรายชื่อของนักปั้นในตำนาน อุ๊บวิริยะที่เข้ามาพัวพัน เคยปั้นคู่กรณีลุงพลจนงานเข้ารัวๆ แต่ล่าสุดสวมคอนเวิร์ตแยกทางกันเรียบร้อยแล้ว ด้วยประเด็นดราม่าเพียบ งานนี้อุ๊บวิริยะขอมาแฉ เปิดหมดเปลือก อะไรคือจุดแตกหักที่ทำให้พี่อุ๊บเลิกช่วยเหลือลุงพล อุ๊บวิริยะ ตาคนนั้นเหรอ ฉัน no สน no care แล้วค่ะ ถอยดีกว่าไม่เอาแล้ว ตอนแรกที่ไปช่วยเราไปด้วยใจ เราอยู่เส้นทางสายบันเทิงใช่ปะ ฉันไปกกอกเหมือนใกล้เลยนะ เหมือนไปบางกะปิมีนบุรี ไปเช้ากลับเย็น เอาของไปให้ไปดูแล จริงๆมันมีโปรเจกต์ที่จะทำคือกกอกเดอะซีรีส์ มีนายทุนที่จะเป็นนายทุนให้ เลยไปคุยกับสองฝ่าย แต่คุณแม่ยังไม่อนุญาต เพราะว่ายังจับคนร้ายไม่ได้ แต่ถ้าคดีนี้จบจับคนร้ายได้จะมีลิขสิทธิ์หลายล้านหลายแสนนะ ถ้าทำแม่ก็ไม่อนุญาต เราก็เคารพในสิ่งที่เขาตัดสินใจ ก็เลยไปเห็นทั้งสองฝ่าย เลยไปเห็นตาคนนี้ ก็เลยเห็นว่ามีแวว หน้าตาใช้ได้ หน่วยก้านดี ร้องเพลงได้ เราก็เกิดความสงสาร ตอนนั้นหมอปลาเขาไปแล้ว เลยคิดว่าเรามาช่วยกันดีกว่า เห็นสภาพเขาแล้ว บ้านก็ไม่มีฝาผนัง ก็เป็นรูโหวแล้วที่สำคัญ เห็นคนนอนบนเปลก้อนผมตัวเอง มันเป็นภาพที่หดหู่มาก ใครก็เทใจสงสารทั่วประเทศทั้งนั้นแหละ ดิฉันก็เลยสงสารเขาไปด้วยเหมือนกัน ไปช่วยเขาโดยไม่ได้คิดอะไร ปัญหาจริงๆแล้วเกิดมาจากเรื่องเงินเงินทองทองหรือเปล่า เลยทำให้ผิดใจกัน อุ๊บวิริยะ ไม่ใช่เลย เราทำงาน เงินได้มาแบ่งกันเลย ฉันก็มีมูลค่าทำงาน นี่ส่วนของพี่อุ๊บ นี่ส่วนของเขาสองคนผัวเมีย เราแบ่งกันเลย บางทีเขาได้มากกว่าพี่นะ เราไม่ซีเรียส ค่าแต่งหน้า ช่างหน้า ช่างผมสไตลิสต์ รถตู้ฉันจ่ายเองไม่ซีเรียส เราจัดใหญ่เล่นใหญ่อยู่แล้ว เรามีความสุขในการทำงาน ก็หางานให้เขา10กว่างานได้ รายได้เป็นล้าน ไม่เคยหักเขาเลยสาบานได้ค่ะ แล้วที่มาที่ไปที่เป็นปัญหา เขาไม่แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว จริงๆ มีกับน้องนักข่าวคนหนึ่งที่ถ่ายงานกาแฟกัน มันก็เกิดประเด็นดราม่า พี่อุ๊บก็โพสต์ไป ไม่มีมารยาทเขาก็โกรธมาก ก็เลยโทรมาแล้วอัดเสียงดิฉันด้วย ดิฉันก็เลยโกรธ เกิดมา 61 ปี ไม่เคยมีใครอัดเสียงดิฉัน เขาก็บอกว่าขอยกเลิกงานทั้งหมดของคุณอุ๊บเพื่อให้กำลังใจน้องคนหนึ่ง เขาเมาส์กันว่าผิดใจกันเพราะพี่อุ๊บอยากกินแล้วเขาไม่ให้กิน อุ๊บวิริยะส่งเสียงกรี๊ดลั่น ไม่อยากฉันไม่ชอบแก่ๆแบบนั้น ฉันชอบวัยรุ่นสูง 175 ขึ้นไป ประมาณ 19-20 ประเด็นอยากกินตัดไปได้เลย ดิฉันเป็นนักปั้นก็ยังมีจรรยาบรรณค่ะ แล้วเรื่องที่ตีกันเพราะล้อเพศสภาพ เขาด่าพี่อุ๊บแรงขนาดไหน อุ๊บวิริยะ ตอนแรกที่เคยมีปัญหากันก็ได้เคลียร์กันไปแล้ว ที่อมรินทร์กับคุณหมอปลา ฉันก็โอเค เพราะครั้งที่สองมาด่าฉันอีกแล้ว อีกระเทยป่วยจิต มีหลักฐานยืนยันจากคนสนิทดิฉัน เราหางานให้ ไม่เคยคิดที่จะกินอีตาคนนี้ ไม่เคยหักเงิน แต่มาด่าลับหลัง มันรู้สึกไม่ happy ด่าเสร็จมาล้อเลียนอีก เรื่องการเดินตูดบิด ฉันสอนให้เขาเดินเป็นผู้ชาย ไม่ได้สอนให้เดินตูดบิด นั่นเป็น character ของพี่ มันเป็นอารมณ์สนุกสนาน เป็น signature ของพี่ คนดูก็รู้ว่าเป็นตัวพี่ และเวลาไลฟ์สดมีการพาดพิงตลอด มันถึงที่สุดแล้วไม่ไหวแล้ว ขอประกาศเลยไม่เผาผีแล้วค่ะ รู้สึกว่าคิดผิดไหมที่เมื่อก่อนเคยให้การช่วยเหลือมาตลอด อุ๊บวิริยะ รู้สึกว่าเรามองคนในแง่ดี เราเปิดใจ เลยอยากจะช่วยเขา หลายๆคนบอกว่าระวังนะ แต่เราก็ไม่คิดอะไร เราเชื่อในการตัดสินใจที่เราจะเข้ามา สุดท้ายมันก็ไปไม่รอด เพราะว่ามันแสดงออกมาด้วยตัวเขา สังคมก็เห็น ทุกคนรับรู้นะคะทั้งนี้อุ๊บวิริยะประกาศไม่เผาผีลุงพล เจ็บสุดโดนด่าลับหลัง อีกระเทยป่วยจิต ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ